ส่องภาพรวมอสังหาทั่วไทย สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องราวของภาพรวมอสังหาทั่วไทยเริ่มกันที่กรุงเทพและปริมณฑลกันก่อนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะอสังหาเนี่ยอย่างที่หลายๆคนทราบกันอยู่นะคะอสังหามีการชะลอตัวลดลงนะคะจากตั้งแต่ปี หกสาม เป็นเรื่อยมานะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะคะมีผลกระทบอย่างมากกับวงการอสังหาไทยค่ะส่วนในตอนนี้ค่ะอสังหาบ้านเรานะคะในโซนกรุงเทพและปริมณฑลอสังหาเนี่ยก็ยังคงปรับตัวลดลงค่ะอสังหาที่มีเพิ่มมากขึ้นนะคะมีเพิ่มอยู่แค่เพียงประมาณ ห้าหมื่น กว่ายูนิตเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าอสังหาที่ยังคงค้างอยู่ณตอนนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ายูนิตค่ะจริงๆแล้วค่ะอสังหาที่หลายๆคนยังมีความต้องการอยู่นั้นนะคะก็จะเป็นอสังหาในส่วนของบ้านที่มีราคาสูงหลักสิบล้านขึ้นไปก็ยังมีความต้องการอยู่ค่ะส่วนบ้านเดี่ยวนะคะบ้านจัดสรรที่อยู่ในราคา สามถึงห้า ล้านนะคะก็ถือได้ว่าผู้ประกอบการนั้นก็จะขยับไซส์ลงมาค่ะจากบ้านเดี่ยวนะคะกลายมาเป็นบ้านแฝดและความต้องการมากขึ้นของหลายๆคนนะคะก็จะเป็นในส่วนของทาวน์เฮาส์ค่ะ ส่วนในเรื่องของคอนโดมิเนียมนะคะผู้ประกอบการนะคะก็ยังคงที่จะชะลอตัวในการที่จะเปิดขายโครงการใหม่ๆค่ะเพราะว่าในโครงการเก่าๆของคอนโดนั้นนะคะตอนนี้ค่ะก็ยังมีสินค้าที่ยังคงเหลือค้างสต็อกอยู่อีกมากค่ะในส่วนของอสังหาที่อยู่ระหว่างการขายของจังหวัดเชียงใหม่นั้นนะคะก็มีอยู่ประมาณหมื่นกว่าหน่วยค่ะซึ่งในหมื่นกว่าหน่วยนั้นก็คือรวมถึงบ้านจัดสรรทาวน์เฮาส์แล้วก็บ้านเดี่ยวอันนี้นะคะประมาณ แปดพัน หน่วยค่ะและในส่วนของแนวสูงคือคอนโดประมาณ สองพัน หน่วยค่ะจริงๆแล้วในส่วนที่ราคาที่ขายดีที่สุดนะคะก็จะเป็นอยู่ในช่วง สองถึงสาม ล้านบาทนะคะในส่วนของพื้นที่นะคะที่มีอสังหาหรือบ้านเดี่ยวอยู่เยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นอำเภอสารภีสันทรายหรือว่าแม่โจ้นะคะจะเป็นบริเวณที่ผู้ประกอบการหลายๆที่นะคะนิยมไปปลูกบ้านกันเพื่อที่จะให้มีการขายกันณบริเวณนั้นนะคะเนื่องจากว่าบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่อากาศดีการเดินทางสะดวกค่ะเชียงใหม่นะคะก็ยังคงจะต้องรอปีสักประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นนะคะก็จะทำให้การขายอสังหาในเมืองเชียงใหม่นั้นขยับขยายตัวมากขึ้นค่ะส่วนในส่วนของจังหวัดเชียงรายค่ะจังหวัดเชียงรายนั้นถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดหนึ่งนะคะและก็มีอสังหาขายอยู่นะคะณตอนนี้นะคะที่มีอยู่ประมาณ สามพัน กว่ายูนิตค่ะใน สามพัน กว่ายูนิตนั้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของบ้านเดี่ยวซะส่วนมากนะคะซึ่งทำเลนะคะที่คนจังหวัดเชียงรายนิยมกันนั่นก็คือทำเลใกล้สนามบินนะคะแล้วก็เป็นทำเลที่ใกล้โซนมหาลัยด้วยค่ะสำหรับจังหวัดพิษณุโลกนั้นนะคะก็ถือได้ว่าเป็นทั้งจังหวัดที่มีการเจริญเติบโตจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือค่ะเพราะว่ามีทั้งมหาวิทยาลัยด้วยนะคะแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะสำหรับบ้านที่มีการขายนะคะในพิษณุโลกนะตอนนี้ที่เป็นโครงการใหม่ๆค่ะมีอยู่แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ยูนิตเท่านั้นเองนะคะส่วนมากจะเป็นบ้านจัดสรรค่ะแล้วราคาก็จะอยู่ที่ สามถึงห้า ล้านบาทนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะในโซนราคานี้นะคะก็ยังถือได้ว่าเป็นราคาที่ ผู้บริโภคสามารถที่จะรับได้นะคะสำหรับจังหวัดตากค่ะถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีโครงการเปิดใหม่ลดลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะมีอยู่แค่ ยี่สิบเจ็ด หน่วยนะคะจริงๆแล้วอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะเป็นอำเภอหนึ่งที่ถือได้ว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างมากเลยนะคะแล้วก็เป็นอำเภอหนึ่งที่มีราคาที่ดินที่สูงขึ้นด้วยค่ะแต่ว่าณตอนนี้นะคะที่จังหวัดตากเนี่ยทุกอย่างถูกชะลอตัวลงและจะกลับมาฟื้นตัวขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะมาในส่วนของภาคตะวันออกกันบ้างค่ะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะทางรัฐบาลได้ประกาศให้มีโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษหรือที่เราเรียกว่า อี อี ซี เกิดขึ้นนะคะซึ่งณช่วงนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือว่าอสังหาราคาเฟื่องฟูมากนะคะอย่างเช่นที่ดินในโซนศรีราชาค่ะราคาไปถึงไร่ละหนึ่งล้านบาทก็มีนะคะแต่พอมาปัจจุบันนี้ค่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะตั้งแต่มีวิกฤตโควิดขึ้นมานี้อสังหาเนี่ยมีการชะลอตัวลดลงนะคะจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นในภาคตะวันออกนะคะไม่ว่าจะเป็นระยองชลบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทราในโซน อี อี ซี นี้นะคะอสังหาที่มีการเปิดตัวมีเพียงแค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โครงการเท่านั้นเองนะคะโดยรวมแล้วค่ะสามจังหวัดนี้นะคะระยองชลบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทรามีอสังหาอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูนิตค่ะในส่วนของจังหวัดชลบุรีค่ะทำเลสามทำเลนะคะที่มีสินค้ารอการขายอยู่มากที่สุดนะคะนั่นก็คือในโซนของจอมเทียนและพัทยาค่ะซึ่งสินค้าส่วนมากจะเป็นแนวสูงค่ะคือคอนโดนะคะส่วนนิคมอมตะนครนะคะบายพาสนั้นนะคะก็จะเป็นแนวราบค่ะในส่วนของจังหวัดระยองนั้นนะคะทำเลที่มีการเปิดตัวอสังหามากที่สุดนั้นนะคะก็คือทำเลของนิคมอุตสาหกรรมสามนิคมค่ะนั่นก็คือนิคมอมตะซิตี้อีสเทิร์นนะคะนิคมเหมราชแล้วก็นิคมมาบตาพุธค่ะส่วนในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่ณตอนนี้นะคะอสังหาเนี่ยเปิดตัวน้อยมากๆเลยนะคะแต่ที่เปิดตัวกันค่ะก็จะมีในส่วนของอำเภอพนมสารคามบางปะกงและก็ตัวเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะในจังหวัดนครราชสีมานั้นนะคะก็มีอสังหาโดยรวมแล้วนะคะเป็นแนวราบซะมากกว่าค่ะแต่ว่าสิ่งที่มีสินค้าคงค้างอยู่นั้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของคอนโดค่ะและราคาที่มีการซื้อขายกันนั้นก็ประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทค่ะทำเลที่มีคอนโดอยู่มากที่สุดนะตอนนี้ของขอนแก่นนะคะนั่นก็คือบริเวณรอบมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะบึงแก่นนครแล้วก็บึงหนองโคตรค่ะจังหวัดสงขลาค่ะพื้นที่โดยรวมแล้วนะคะก็จะมีท่องเที่ยวบ้างแต่ว่าสงขลานั้นไม่ได้เน้นท่องเที่ยวเหมือนภูเก็ตค่ะเพราะฉะนั้นอสังหาส่วนใหญ่ของสงขลานั้นนะคะก็จะอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะแล้วก็จะเป็นแนวราบมากกว่าแนวสูงค่ะส่วนภูเก็ตค่ะในตอนนี้นะคะภูเก็ตในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะก็จะมีการเปิดภูเก็ตค่ะหรือที่เขาเรียกกันว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะเมื่อเปิดประเทศแล้วนะคะตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะคะโดยรวมแล้วค่ะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวภูเก็ตนะคะส่วนมากก็จะเป็นประเทศจีนนะคะอินเดียแล้วก็รัสเซียค่ะ ส่วนอสังหาในภูเก็ตนั้นส่วนมากค่ะ ก็จะเน้นในเรื่องของการลงทุนซะมากกว่านะคะ ในส่วนของทาวน์เฮาส์นะคะ ราคา สี่ถึงเจ็ด ล้านนั้นถือว่ามีการชะลอตัวค่ะ ส่วนอสังหาที่มีราคา แปด ล้านขึ้นไปนั้นนะคะ ถือว่าไปได้ดีค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการนะคะว่าจะมีโปรโมชั่นต่างๆเอื้อกับนักลงทุนมากน้อยแค่ไหนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาพรวมของอสังหาทั่วประเทศค่ะ ตอนนี้ค่ะเราต้องดูดูกันไปนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้านี้ แต่แน่นอนค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นนะคะ ช่วง สอง ปีนี้จะเป็น สอง ปีที่จะทำให้การขยับขยายของอสังหานั้นดีขึ้นค่ะ